สวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Hot Fiesta ค่าย Pragmatic Play เกมนี้มันซื้อ free spin ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยถูกกับการซื้อ free spin เท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่าเกมเนี้ยนั่งปั่นเอาคุ้มกว่านะ ซื้อ free spin แบบ พอเข้าไปก็ไม่ค่อยจ่าย รู้สึกว่ามันนั่งหาไม่ยาก หา free spin ไม่ยาก ก็ก็มานั่งหาดีกว่า ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยถูกการซื้อ แล้วมากระทุนสองหมื่นนะครับ พอถึงสามหมื่นแล้วเขาจะออกไป เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะ เอาแค่หมื่นเดียวพอ นั่งหา free spin มาลองดูกัน มาไม่มา ถ้าไม่มาก็จริงๆก็คงจะต้องซื้อ แต่อันดับแรกก็ลองนั่งหาดูก่อน นั่งปั่นนั่งหา เผื่อจะได้เล่นของฟรี เหลือเบ็ดน้อยไปวะ เบ็ดร้อย ไปมาไม่มา มาไม่มา ทำไม ทำไมวันนี้ มายากจังเลย ปกตินี่เข้าแล้วนะ แสดงว่าวันนี้ไม่ปกติ หรือจะต้องซื้ออ่ะรอดูอีกสักหน่อย มาไม่มา มาไม่มา อ่ะ คงจะต้องซื้อแล้วล่ะ ถอยไปสักหน่อยสักห้าสิบบาท ไปเท่าไหร่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สิบสาม free spin ไป เริ่ม ปุ๊บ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  ไหน ม้าอยู่ไหน อืมคูณห้ามา แต่มาตัวเดียวไม่ได้ ไปชวนเพื่อนมาด้วย ไปเรียกเพื่อนมา คูณสองมา คุณผู้หญิงจ่ายนะครับ มีผู้หญิงและอะไรเนี่ย ไอ้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มาอีกได้ไหมอะอยากได้อีกอะสองตัวไม่พอใช้หรอก สองตัวไม่พอใช้ครับ ต้อง สามตัวสี่ตัวถึงจะ พอได้ลุ้น ยังไง เฮ้ย ทำไม เออ สามตัวพอได้ลุ้นแล้ว ทีนี้เราก็ ลุ้นให้มันเรียงกันสวยๆนะครับ เรียงให้เข้ารายการจ่าย อืม พอเรียงก็ตัวจ่ายก็อย่างที่เห็น อืม เท่าไหร่ ไหนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดบาท ดอกสุดท้ายว่าไง หมุนสุดท้าย โอ้โห กำไรหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ลองมา หมุนกันหน่อย ลองหมุนกันต่อ สักหน่อย เผื่อจะ มีของฟรีอะไรดีๆให้ได้เล่น ถ้าถึงหมื่นห้าแล้วยังไม่มาก็จะซื้ออีก ก็ซื้อนะครับ เพราะมันไม่มา ลองดูครับ ลองดู นั่ง หมุนนั่งหาไป เท่าไหร่ อืมหนึ่งพันหกร้อยแปดบาท ไปต่อ มาแต่สองไม่มาสาม มันน่าจะมาสามตัวนะ scatter เนี่ย มาทีละสองเนี้ย ทีละหนึ่งเนี้ย ไม่มีค่านะ เออ พี พี นี่อ่ะมาแล้ว ไงผมบอกแล้ว มาเท่าไหร่ free spin มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท คุ้มนะครับ คุ้ม สิบสาม free spin เท่าเดิมเลยอ่ะมาดูเราจะได้เท่าไหร่ เราจะถึง สามหมื่น ที่ต้องการไหม ขอมาก่อน วายต้องมาก่อน วาย อย่างเงียบสิ ใจคอไม่ค่อยจะดี โอ้โห ของฟรี ของฟรีทำแบบนี้เหรอเนี่ย อือหือกว่าจะมาตัวแรก ล่อไปเจ็ดหมุน ตัวสองอยู่ไหน วายตัวที่สองอยู่ไหน อืม อืม เฮ้ยมาตัวเดียวเหรอ โหนี่ถ้าเราซื้อนี่ ขี้แตกเลยนะครับซื้อหนึ่งหมื่นจ่ายมาห้าร้อยเนี่ย โอ้โห มาหมุนสุดท้าย แล้วหมุนสุดท้ายก็ไม่จ่ายด้วย ถ้าเราซื้อครับนี่ฟิลิปปินส์มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทแต่จ่ายมา หนึ่งพันสี่ร้อย ขี้แตกเลยนะครับ อ่ะหมุนไป หาต่อไปก่อน เหมือนเดิมครับ หมื่นห้าพันยังไม่มา ซื้อ แต่เราจะถอยลงไปซื้อที่เบ็ดห้าสิบกัน โอ้โหมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับบอกแล้วว่า มันหาไม่ยากนะครับ free spin กับสำหรับเกมนี้แต่จ่ายไม่จ่ายอีกเรื่องนะ แต่ถ้าเกิดซื้อขี้แตกแน่ รอบนี้สิบสองหมุน มา มาดูสิ หมุนแรกเป็นไง ยังหมุนสองมาแล้วหมุนสาม เรียกเพื่อนมาอีก ไปเรียกเพื่อนมา มาตัวเดียวไม่พอใช้เข้าใจไหม นี่แหละนี่แหละไหนที่เท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหกบาท มาตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามต้องมา อือหือคูณห้า ขอตัวที่สี่ได้ไหมอะถ้าตัวที่สี่นี่แบบลุ้นหนักเลยนะ อย่าไปเรียงแนวตั้งดิ โอ้โหวายแนวตั้ง อือหือโอ้โหน่าเกลียดจัดเลย แนวตั้งอีกไหมล่ะ โอ้โห โหน่าเกลียด เรียงแนวตั้งติดต่อกันสามครั้งอะ ทุเรศเกิน เมกาดอกนี้ สามพันหนึ่งร้อยสี่บาท โอ้โหทำไปได้ยังไงเรียงแนวตั้งไปสองสามรอบ ไนท์สองพันห้าร้อยยี่สิบ โอ้โห โหน่าเกลียดเลยอ่ะแบบน่าเกลียดเลยอ่ะ ไปอยู่แบบว่าแนวตั้ง สองหมุนสามหมุน แทนที่เราจะได้นะครับความจริงควรจะได้ออกนะ ความจริงควรจะได้กำไรแต่ว่า ดูมันทำเด ทำแบบ หืม มันต้องโดนอะ ไม่พอ แต่ถึงมันจะจ่ายมาเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อเราซื้อเนี่ยเราก็จะขาดทุนนะครับเพราะมันจ่ายมา แปดพัน กว่าแต่ว่ามูลค่า free spin เนี่ย หนึ่งหมื่น แล้วก็จะขาดทุนไป สองพัน กว่าบาท แล้วนั่งหาไป นั่งหาเหมือนเดิม ก่อนนะ เพิ่ม bet หน่อย เจอแบบ เซ็งเลยนะเจอแบบเจอแบบนี้เซ็งเลย วาย มี วาย สามตัวแต่ไป ต่อกันแนวตั้งอ่ะมาแล้ว free spin มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กี่หมุน กี่หมุน หนึ่ง สาม สอง สาม สอง สิบห้า free spin ไป สิบห้า free spin ดูสิจะมีอะไรดีๆไหม คูณห้ามาดอกแรกสวย ตามเพื่อนมาเลยดิเร็วๆอ่ะ เรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมา อืม อย่า อย่ามาตัวเดียวดิ เอ็งมาตัวเดียวมัน มันไม่พอใช้ เนี่ย ตามเพื่อนมาอีก มาไหม โอ้โห มาแบบ นี่แหละ อ่ะทีนี้เราได้ลุ้นแล้วครับ จ่ายห้าแถว แปดพันสี่ร้อย บาท ต่อไป มาอีก อืมดอกนี้เท่าไหร่ สองพันหกร้อยสิบหก บาท เออมันต้องแบบนี้ถึงกับว่าจะคุยกันได้ ไม่ใช่เป็นแนวตั้งแบบที่เองทำเมื่อกี้เนี่ยมันน่าเกลียด มันน่าเกลียดเกินไป ปึ๊บ ดอกสุดท้ายขอสวยๆได้ไหมแบบเรียงแบบอย่างเงี้ย อืมอ่ะไม่เป็นไรไม่โกรธกัน คือ เกินเป้าต้องใช้คำว่าเกินเป้านะครับตั้งกำไรไว้ที่ สามหมื่น บาท ไม่ใช่ สามหมื่น บาท ตั้งทุนมาที่ สองหมื่น บาท ตั้งกำไรที่ หนึ่งหมื่น บาท สามหมื่น เราได้มา สามหมื่นเก้าพัน เกือบขึ้น สี่หมื่น ขาดอีกห้าร้อย โอเคสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้พอก่อน เอาไว้ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ